Still and silent, calm before the storm. Gold.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบพวกเรานะคะ จากบริษัทโตโยต้าสุราษฎร์ธานี
สาขาเวียงสะค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้มาพบเซียเมค่ะ
เซลหนึ่งค่ะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมโชว์รูมของเรานะคะว่าด้านในโชว์รูมเนี่ยจะสวยบรรยากาศยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปพบกันค่ะ
เชิญด้านในเลยค่ะ
For the storm, gold and diamond, jewels behind the throne, into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars, all that we said, all that we are, waiting to fly. This is the
นี่ก็เป็นจุดบริการน้ำดื่มและก็กาแฟของคุณลูกค้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาในโชว์รูมนะคะ ก็สามารถดื่มน้ำทานกาแฟได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ในศูนย์บริการของเรามีบริการให้ครบครันเลยค่ะ ค่ะ แล้วภายในของเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมรถที่โชว์อยู่ในโชว์รูมของเราค่ะ
ก็มีกันหลาย
นี่เลยค่ะ
รุ่นเลยนะคะที่จะให้ดูให้ลูกค้าดูกันนะคะ
อันนี้ตัวแรกเลยนะคะ ที่จะให้เยี่ยมชมเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอพี่ เอ ที ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัว smart นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันบาทค่ะ
หมื่นสี่พันนะคะ
สวยมากค่ะ รูปโฉม ปรับใหม่ไฟหน้ากระจังเป็น All New เอ
มีพร้อม
ที เลยค่ะ มีพี่ พี่
แบมแบมนะคะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะตัวนี้
พี่แบมแบมค่ะพี่แบมแบมเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ให้ของเรานะคะ
สุดหล่อของเรานะคะ แล้วก็ตัวไหนอีกพี่หนึ่ง
ค่ะก็เป็นตัวตอนเดียวโฟวินนะคะตัวนี้นะคะ
นี่เลยค่ะ
ก็เป็นรถทำงานของเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้สีเทาดำนะคะสีที่ขายดีที่สุดของโตโยต้าตัวโฟวินนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ โฟวินสีเทาดำตัวนี้เป็นตัวออกใหม่ของโตโยต้าเลยนะคะ
ค่ะ
จะได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้ของเราเลยของโตโยต้าผลิตเป็น
เกียร์ออโต้นะคะสี่คูณสี่เครื่อง
ใช่ค่ะ
สองจุดแปด นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชาวเกษตรกรเนาะก็ใช้ได้เลยนะพี่หนึ่งนะ
ก็ใช้ได้เลยนะคะแล้ว
ตัวถัดไปค่ะ
ก็จะเป็นตัว Fortuner นะคะ
Fortuner Legender นะคะ
Legender นะคะ
ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ นี่มาดูด้านหน้าค่ะ
ค่ะ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ นะคะตัวท็อปสุดเลยนะคะของ
สองจุดสี่
Legender นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาหนึ่งล้านหกแสนนิดๆนะคะ ตัวนี้นะคะ
ค่ะ สวยมากค่ะ
ค่ะสวยมาก
ตัวนี้จะได้หลังคาดำด้วยนะคะ Legender ขายดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ของโตโยต้าเนาะ
ค่ะ
ขายดีอีกตัวหนึ่งเลย ต่อไปค่ะพี่หนึ่ง
ตัวถัดไปค่ะ ตัวถัดไปมาดูกันนะคะ ค่ะ
ว้าวตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตอนครึ่งนะคะน้องเมย์
สวยมากค่ะ
ค่ะ ตอนครึ่งสี่คูณสี่เหมือนกันนะคะโฟวินนะคะ ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้รุ่นหกสิบ
เครื่องก็สองจุดแปด
ปีเลยใช่ไหมคะพี่
รุ่นรุ่นหกสิบปีค่ะรุ่นปรับปรุงเลยนะคะ
รุ่นหกสิบปีเลยค่ะตัวนี้สีขาวมุกนะคะ สวยมาก
ค่ะ
สวยมาก ตัวนี้จะเป็นโฟวินตอนครึ่งนะคะ Smart Cab
ค่ะ ค่ะ มีกล้องรอบทิศทางเลยนะคะสามร้อยหกสิบองศานะคะ ตัวนี้นะคะสะดวกสบายแล้วก็ลุยก็ได้นะคะ
ใช่
ขี่สำหรับครอบครัวก็ได้นะคะน้องเมย์
ใช่ค่ะ แรงดี ใช่ค่ะแรงดี
จ้า
แถมสวยอีกค่ะ ใช้ขับไปเที่ยวใช้ทำงานเนี่ยโฟวินตอนครึ่งตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ ใช้ทำงาน ค่ะ ค่ะ
สวยมาก
ค่ะ สวยมากตัวนี้นะคะ ค่ะ โตโยต้า สุราษฎร์
ธานีสาขาเวียงสะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยค่ะ ให้ติดต่อเข้ามาในเบอร์
ศูนย์เจ็ดเจ็ด สามหกสาม ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่
นะคะแผนกขายนะคะ ขีดสามอีกนะคะ
ไป ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจรุ่นไหน ราคาไหนต้องการแบบไหนเนี่ย โทรมาปรึกษาฝ่ายขายของเราได้เลยค่ะ ที่เบอร์อีกหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะ ศูนย์เจ็ดเจ็ด สามหกสาม ศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมโทรมานะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria. Stone and feather, Move outside your head. Now or never. Strong in every step. Give me a sign, hitting the mark. Take to the sky, chasing the stars. Open your eyes, watching afar, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine. Euphoria.